สวัสดีครับ สวัสดีครับ มะยุสคานะครับ คิดจะออกรถยนต์มือสองคิดถึงมะยุสคานะวันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสอง เดือน สี่ นะครับ ก็ happy สงกรานต์นะครับ อ่าวันนี้จะมีรถครอบครัวเข้ามาใหม่นะด้านหน้าผมนี้เลยนะครับ ก็คือเจ้าตัว All New Fortuner สองจุดแปด ขับ สอง ปี สองพันสิบห้า นั่นเองนะฮะ นี่นะครับโอ้นานๆจะเข้ามานะ รุ่นนี้บอกได้เลยว่าค่อนข้างหายากมากนะครับ เพราะคันนี้เพิ่งเข้ามาไม่ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นเลยนะนะครับ เป็นตัว All New Fortuner สองจุดแปด V นะฮะขับ สอง ปี สองพันสิบห้า นะครับ คันนี้ได้เป็นสีขาวมุกนะฮะตัวท็อปสุดของเครื่อง สองจุดแปด เลยนะครับที่ขับ สอง นะครับอ่ะก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวรายละเอียดของเจ้าตัว All New Fortuner คันนี้รบกวนคุณลูกค้านะครับอ่ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนเวลาผมได้ลงคลิปใหม่นะครับคันนี้รถสวยมากนะครับ ไม่ได้เก็บรายละเอียดใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ มาถ่ายรีวิวก่อนที่เราจะปรับสภาพนะครับนะครับ ก็ว่าคันนี้นะครับราคาขายอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะฮะลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะฮะคันนี้ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับรายได้สองเท่าของค่างวดนะครับก็สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับคันนี้ นะก็ จะได้เป็นตัว All New นะฮะตัวโฉมแรกนะก่อนที่เปลี่ยนเป็นหน้าแชมป์ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะฮะตัวนี้โฉมแรกเลยนะครับก็เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี Bi-Beam นะแบบนี้อ่านะครับมีไฟ daytime นะฮะมาให้กระจังหน้าสีโครเมียมนะฮะมีไฟตัดหมอกมาให้นะครับนี่เลยสวยๆนะครับนะมีโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะครับตัวรถไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะคุณลูกค้านะครับนะรถเดิมๆนะครับเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดแปด ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านั่นเองนะฮะนี่นะครับผมสามารถเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้นะ เปิดบริการทุกวันนะฮะคันนี้ไม่ใช้งานไปเพียงประมาณแสนแปดนะครับนะตัวรถเดิมๆเลยมาดูกันนะครับ นี่บางๆเลยนะฮะนะ รายละเอียดตัวรถกิ๊บๆเลยนะคันนี้รัดด้วยกับยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ นี่นะฮะโอ้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็ได้ล้อแม็กเป็นขอบ สิบแปด นะฮะคันนี้เป็นล้อแม็ก two-tone นะครับสีเทาหน้าเงาดิสเบรกแล้วนะครับนะยางลึกๆเลยนะครับช่วงลงช่วงล่างนะเดี๋ยวทำความสะอาดให้นะลูกค้ารถเพิ่งเข้ามานะนะแต่สภาพกริบมากนะคันนี้สภาพกริบมากเลยนะครับ นี่บันไดข้างจะเป็นบันไดข้างสีเทานะครับแบบนี้เลยนะเอสีดำด้านแบบนี้เลยนะฮะกระจกพับปรับไฟฟ้านะครับอ่าเป็นสีขาวมุกตัดกับสีดำด้านนะครับมีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ยังไม่มี blind spot มาให้นะนะครับกุญแจเอ้เบ้าเปิดจะเป็นสีโครเมียมนะกุญแจ smart keyless นะครับทั้งซ้ายขวาเลยนะครับกระจกนะครับ auto alarm นะครับติดในส่วนของไอตัวลายไม้เอลาย ลายน้ำนะฮะลูกค้าลายน้ำจากโรงงานยังอยู่เลยนะครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยคิ้วกันศาสตร์ติดมาให้เรียบร้อยนะฮะนี่ตัวรถนะทรงเดิมๆนะครับ สำหรับปี สองพันสิบห้า เนี่ยคือเขาจะได้เป็นดิสเบรกคู่หน้าอย่างเดียวนะครับแล้วก็จะได้เป็นดรัมเบรกหลังถ้าเป็นปี สิบเจ็ด ขึ้นจะเป็นดิสเบรกสี่ล้อแล้วนะครับนะแล้วก็เอกลักษณ์ของเจ้าตัว Fortuner โฉมนี้ก็คือจะเป็นตัวคิ้วรีดน้ำนะครับตรงนี้จะเป็นสีโครเมียมเดินรอบคันเลยนะครับนะแล้วก็ไฟท้ายเป็น Guiding Light นะครับเป็น แอล อี ดี นะฮะแบบนี้เลยนะฮะ นี่นะฮะเป็น แอล อี ดี ทั้งไฟ ไฟเบรกไฟหรี่นะไฟถอยไฟเลี้ยวจะเป็นหลอดไส้นะครับนะนะมีโลโก้ สองจุดแปด ติดมาให้มีกล้องถอยหลังนะครับ เสารับสัญญาณเป็นแบบ shark fin นะครับ อ่าสปอยเลอร์สปอยเลอร์ไฟเบรกรุ่นที่สามนะครับนี่เลยนะกล้องถอยหลังนะครับมีที่ปัดน้ำฝนแล้วก็ช่วงล่างนี้แบบ เดิมๆนะเดี๋ยวทำสะอาดให้นะลูกค้าละเอียดได้เดิมมากนะครับตัวนี้นะครับผมประตูด้านหลังเป็นประตูไฟฟ้าแล้วนะครับแบบนี้เลย นี่นะครับ คู่ แป๊บหนึ่งนะฮะขอเปิดจากด้านใน นะครับประตูด้านหลังเป็นประตูไฟฟ้านะครับตัวนี้ นี่เลยนะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้ก็สามารถกดตรงรีโมทได้เลยนะครับ กดค้างประตูก็จะเปิดแบบออโต้นะครับตัวนี้ นี่นะครับเป็นแบบไฟฟ้าแบบนี้เลย อ่านะครับ นี่ประตูไฟฟ้าสะดวกสบายนะครับเวลาแบบไปองไปห้างซื้อคงซื้อของนะครับ นะครับก็รายละเอียดภายในนะครับนะตะเข็บเป็นอาร์ตเดิมๆน็อตไม่มีขยับนะลูกค้า เดิมๆเลยนะครับผมแบบนี้เลย นะครับเบาะก็จะเป็นเบาะสามแถวสีน้ำตาลเข้มนะครับเบาะแถวที่สามก็สามารถแบบ นะครับพับขึ้นเราดึงปั๊บมันจะเด้งขึ้นเองเลยนะฮะลูกค้านี่ ครับแล้วก็สามารถล็อกได้ด้วย นี่นะฮะล็อกตรงนี้เลยนี่นะครับผม แล้วมีพรมกระดุมมาให้เรียบร้อยนะครับภายในคือสะอาดมากลูกค้านะครับแอร์ราวแล้วนะครับผมนะจะเป็นสี two-tone นะดำแบบเทานะครับอ่าเวลากดปิดนะครับก็สามารถกด ตรงรีโมทได้เลยนะครับ นี่นะครับมันจะปิดแบบออโต้เลยนะครับผมมาดูภายในกันนะครับในส่วนภายในนะคันนี้ แผงประตูนะฮะรายละเอียดเดิมมากนะฮะคันนี้สวยๆเลยนะครับ นะมี welcome light มาให้ด้วยนะฮะ นะครับในส่วนตัวแผงประตูด้านหลังเขาจะมีโลโก้ Fortuner ติดมาให้นะครับแผงประตูจะได้เป็นสีดำนะฮะเป็นพลาสติกนะครับแล้วบุด้วยกับหนังสีน้ำตาล สวยมากนะด้านหลัง คิดมากเลยแล้วก็กระจกไฟฟ้านะครับ นี่นะฮะในส่วนตัวภายนงภายในคือกริบเลยนะฮะกริบมากนะคันนี้ นะครับ อ่ะ นี่นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวที่พักแขนนะครับ มีมาให้แล้วก็นะครับล็อกในส่วนตัวที่วางแก้วมีมาให้หมดนะครับแอร์ราวนะครับแบบนี้นะครับ อ่านะครับมีตัวเสียบนะครับ ชาร์จแบตได้ power outlet นะครับมีมาให้นะครับกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังนะครับ อ่าด้านหน้าก็จะเป็นพวงมาลัย multi function cruise control pedal shift นะครับ อ่าใครสนใจคันนี้นะครับสามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับมะยูสคาหรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ อ่ากระจกนะครับไฟฟ้าหมดนะครับออโต้ด้วยนะทั้งสี่บานเลยนะครับ เบาะจะเป็นเบาะหนังฝั่งคนขับเอ้เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับแอร์แบ็กเก้าไวนะครับนะครับผม นี่นะครับเป็น push start ด้วยนะครับพวงมาลัย multifunction แบบนี้นะครับจอนะครับขนาด นะครับเก้านิ้วนะครับนะ แล้วก็มีกล้องถอยหลัง นี่นะฮะกล้องถอยหลังมาให้นะครับ อ่าตัวนี้ก็จะมี map มาให้ด้วย Air Auto นะครับ นะครับมีตัว วี เอส ซี นะครับมาให้ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับผมภายในคือกริบมากลูกค้านะครับกริบมากเลยนะคันนี้ นะใครสนใจสามารถติดต่อนะฮะจองล็อกรถได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ นะครับ อ่าหรือว่าจะเข้ามาดูรถมาทดลองขับก็ได้นะฮะรถจอดอยู่ที่รามอินทราซอย เก้าสิบ นะครับเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะฮะช่วงสงกรานต์ก็เปิดนะใครที่แบบ ไม่ได้ไปไหนก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับ มาดูห้องเครื่องกัน ส่วนตัวห้องเครื่องนะครับน็อตเนิร์ดไม่มีขยับเลยนะ นะครับฝาโปร่งแท้เดิมโรงงานนะครับห้องเครื่องเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้นะครับลูกค้ารถเพิ่งเข้ามาไม่ปรับสภาพนะเป็นตัวเครื่องดีเซลขนาด สองจุดแปด ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับคันนี้ รถปี สองพันสิบห้า นะฮะ นี่ปี สองพันสิบห้า นะครับ สวยๆเลยนะครับตัวเครื่อง หนึ่ง จี ดี นะครับนี่รายละเอียด ฝาเครื่องนะครับก็ ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัว นะครับ Toyota Fortuner นะครับ สองจุดแปด วี ขับสอง ปี สิบห้า คันนี้นะครับใครที่กำลังมองหาก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่าจะ add ไลน์เบอร์ผมก็ได้นะครับหรือว่าจะเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัว Fortuner คันนี้ราคาขายอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ต่อเดือนนะครับนะ ผ่อนนานสุดได้ถึง แปดสิบสี่ งวดหรือว่า เจ็ด ปีเลยนะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับมาก่อนได้ก่อนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเลยนะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมมาอิสคาก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ